สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะ Natalie ตอนนี้นะ เวลาเที่ยงค่ะเพื่อนๆ ที่เอ่อลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียนะ ร้อนมากตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วอะนะ เริ่มเป็น summer แล้ว แต่ว่าก็ร้อนไม่เท่าโควิดนะเพื่อนๆ โอ้โห วันละหกหมื่น ติดกันได้ไงไม่รู้วันละหกหมื่นนี่ แล้วก็เขาล็อกดาวน์วันนี้วันแรกเขาบอกสามอาทิตย์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกันว่าจะตายกันเท่าไหร่ จะติดกันเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ล็อกดาวน์สามอาทิตย์เนี่ยมันพอจะหยุดเอ่อเชื้อโรคกันได้ไหมนะ ถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยมันคงต้องล็อกกันต่อไป ตอนนี้ก็ทำก็คงจะต้องเตรียมเงินเอ่อพิมพ์พิมพ์พิมพ์ธนบัตรออกมาแจกคนที่ตกงานกันอีกแล้วล่ะค่ะนะ เอาล่ะโอเค เสียหายกันนะเพื่อนๆ เอ๊วันนี้ Natalie มีอะไรจะมอบให้กับเพื่อนๆแฟนคลับนะ แล้วก็เพื่อนๆคนที่ชอบปลูก succulent หรือว่าปลูกไม้อวบน้ำหรือว่าปลูกเอ่อเขาเรียกกุหลาบหินกับไม้อวบน้ำเมืองไทยนะ แต่ที่นี่ succulent นะ โอเค วันนี้ Natalie ตั้งใจจะมอบให้เพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่เพื่อนๆตามดูให้จบนะ แล้วจะได้อะไรดีๆเยอะๆเลย แล้วก็จะได้เก็บเอาไว้ดูแล้วก็ทดลองทำดู เพราะว่า Natalie practice มาพอสมควรนะ ซ้อมทำมาหมดเอ่อหมดไปหลายหลายหลายรอบแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองไปหาทำดูไม่ยากนะ แต่คิดว่าไม่ยากเกินความสามารถ Natalie ยินดีที่จะมอบให้ แล้วก็จะทำให้เอ่อยินดีตอบคำถาม ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วคอมเมนต์มาว่าโอ้ไม่เข้าใจนะ แล้วมันทำยังไงนะ ตามมาดูแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าทำอะไร ยังไม่ได้บอกเลยว่าทำอะไรใช่ไหมโอเคเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอาละเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำอะไรกันดีเนี่ยแจ็ค say hi <laughs> Hi มันชอบเห่าเพื่อนๆ มันชอบเห่า Natalie ก็เลยเอามันมาเนี่ยแหละ เอามาทำด้วยกันนั่ง sit ดีๆโอเคต้อง move ต้อง move โอเคเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยอะไร ที่นี่เขาห้ามเรียกนะฟักทองอ่ะเขาเรียก pumpkin เอานะ Natalie จะเรียก pumpkin นะ นะเพื่อนๆอ่าเขาเรียก pumpkin นะ อย่าไปพูดฟักทองบ่อยๆเขาบอกเป็นคำหยาบของที่นี่เนี่ย อันนี้เนี่ยนะ pumpkin นี่เนี่ย Natalie ไปซื้อที่ร้านเอ่อ Chinese Market มาที่เมืองไทยไม่รู้เขาเรียกเอ่อเป็นของญี่ปุ่นมั้ง pumpkin ญี่ปุ่นมั้งฟักทองญี่ปุ่นอะไรนะนะโอเคเอาหน่อยๆก็แล้วกันนะ นี่แหละ Natalie จะปลูก succulent ข้างบนนี้นะอันนี้เพื่อนๆเราจะเอาเอาไม้อวบน้ำเนี่ย Natalie เตรียมมาแล้วไม้อวบน้ำเห็นปะ แจ็คก็เตรียมมาแล้ว แล้วก็มอส มอส มอสแห้งนะเพื่อนๆ เรื่องของเรื่องก็คือเราจะปลูก succulent ข้างบนนี้นะเพื่อนๆ บนนี้เนี่ยห้ามเจาะห้ามตัดอะไรทั้งสิ้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอามอส มอสแห้งเนี่ยใส่บนนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใส่บนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุที่ต้องใช้ก็คือเพื่อนๆ เราจะต้องใช้กาวร้อนค่ะ นี่นี่ glue hot glue hot glue hot glue นะ นี่โอเคร้อนละ ก็เอ่อมันเป็นเอ่อกาวที่ว่าใช้ง่ายที่สุด Natalie ชอบใช้นะคะ เพราะว่าอย่างอื่นอ่ะมันแห้งไม่ทัน มันไม่ใช้ มันไม่ทันใจ แต่ว่ามันต้องใช้เยอะนิดนึง แต่ว่ามันดี มันรวดเร็วทันใจนะ เอาละ เอ๊ะเพื่อนๆ มาละนะ เอามอสแห้งมานะนี่มอสที่เป็นเขียวๆนะ ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอะไรนะ แห้งนะ ลูกฟักทองแห้งนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้กาว glue hot glue นี่ใส่ลงไปเลยนะ นี่ใส่แล้วก็กดกดลงไปเลยนี่เพื่อนๆ มันแห้งเร็วมากเลยนะ hot glue เนี่ย ใส่ไปนี่นะ ถ้ามีกาวอย่างอื่นก็ติดได้นะเพื่อนๆติดเอาไว้ก่อนก็ได้นะ แต่นี่ Natalie จะทำแบบรวดเร็วทันใจไปเลยนี่ เอาเอ่อยิงกาวลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็กดกดลงไปเลย เราปลูก succulent แห้งค่ะเพื่อนๆนะ ปลูกแห้งเห็นไหมพอกดไปปุ๊บมันติดเลย แต่ถ้าเป็นกาวอันอื่นอ่ะ เราทาไปแล้วเนี่ย เราจะต้องรอให้มัน รอให้มันติดเอ่อรอให้มันแห้งก่อนแล้วเราถึงจะเอาเอามอสใส่ลงไปได้ หรือเอ่อลองทับไปได้นี่ Natalie ทำแบบนี้เลย มันอาจจะเปลืองเอ่อกาวหน่อย glue นิดหนึ่งกาวนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ แต่ว่าโอเคเลย มันมันได้เร็วทันใจแล้วก็มันใช้เยอะนิดนึงเนี่ย แต่ไม่ต้องกลัวรวดเร็วทันใจ ที่นี่อเมริกาเนี่ยเพื่อนๆ เทศกาลที่เขาเอ่อไอไม่เอ่อ ก็ Natalie ไม่รู้ว่าเมืองไทยเคยมีใครทำบ้างเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า Natalie ทำเนี่ยเอ่อปลูก succulent บนฟักทองเนี่ย Natalie ทำตอนช่วงเอ่อฮาโลวีนค่ะเอ่อเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาใช้เอ่อที่เป็น pumpkin สีสีเหลืองๆทองๆแล้วแต่มันจะมีลักษณะแปลกแตกแตกแตกต่างกันไปนะ บางลูกก็สวย บางลูกก็ไม่สวยบางทีแต่ Natalie ชอบลูกที่ไม่สวยนะ ส่วนใหญ่จะซื้อลูกที่ไม่สวยมาทำ Natalie ทำมาได้ประมาณสัก สี่ห้าครั้งแล้วนะ ตั้งแต่เอ่อหัดทำอันนี้มาเนี่ยนะ ก็ทำตอนช่วงหน้า pumpkin เพราะว่า pumpkin เนี่ยมันจะถูกไง แล้วมันจะมีให้เยอะเลือกเลือกมากเยอะแยะหลายสีเลยแหละเออ ก็เลือกเอาลูกสวยๆ แล้วก็มันมันอยู่ได้นานมากๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากอันนี้แล้ว Natalie จะต้องทำอีกคลิปหนึ่งว่าวิธีการดูแลรักษามันแล้วก็ให้น้ำมันยังไงนะเพื่อนๆ อันนี้วันนี้เราจะเอาตรงนี้เสร็จก่อน เห็นไหมนี่เพื่อนๆ เสร็จแล้วนี่ นะเราปูอันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราก็จะปลูก succulent ไปแหละเนี่ย ให้มอสมันติดนี่ เพราะว่ามอสเนี่ยมันจะช่วยเอ่อ อะไรนะ จะช่วยเอ่อซับน้ำค่ะ เวลาเอ่อเราปลูก succulent ไปบนนี้ก็คือเราไม่มีดินอะต้นไอตัวอันนี้เราไม่เราไม่ได้ใช้ปลูกดินอะนะเพื่อนๆ ก็ใช้แบบนี้นะ เอาละทีนี้ขั้นตอนต่อไปนี่ตัดไม้มา เพื่อนๆนี่ตัดไม้มานี่ เราก็จะปลูกลงไปตรงนี้แหละนี่ เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ไว้ตรงกลางนี่ เราคิดว่าเราจะไว้ตรงกลางเราก็จะ ประมาณเอาไว้อย่างนี้เลยนะเนี่ยเพื่อนๆนี่มันรู้สึกว่ามันจะยาวไป เดี๋ยวเราตัดก่อนนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่กาวลงไปเลยนะ อย่าใส่ตรงนี้นะ อย่าใส่ตรงปลายนะ ใส่ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใส่ตรงนี้ แล้วก็ปักลงไปเลยเพื่อนๆนี่ แจ็ค don't move sit there sit sit แจ็ค sit sit พอใส่แล้วก็กดให้มันติดเลยนะเพื่อนๆอืม เอาละนะ ต่อไปนะเพื่อนๆเนี่ยใส่ต่อไปเนี่ยติดไปแล้วหนึ่งอัน เราก็เลือกไม้มา อันนี้เราจะวางตรงไหนเห็นไหม Natalie ก็ตัดมาแบบว่าที่อันนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆใส่ตรงนี้เลยค่ะ นอนๆลงไปอย่างนี้เลยเนี่ย แจ็ค เนี่ย พอปล่อยลงไปก็เห่าอย่างนี้นะแจ็คนะ นี่นะเพื่อนๆ เห็นไหมพอกาวใส่ลงไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะติดนอนอยู่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลย ใส่เลย ใส่เลยนะ ทีนี้เอาดอกสวยๆมาหนึ่งดอกเพื่อนๆนี่เรากะว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนนี่ นี่เลย เป็นไงเพื่อนๆ เริ่มสวยแล้วนะ นี่ อันนี้เราก็ใส่ดอกลงไป เวลาเพื่อนๆใส่กาวลงไปแล้วเนี่ยนะ ก็ Natalie ใช้มอสปิดลงไปนิดนึงนะ เพราะว่ามอสเนี่ยมันจะช่วยอมน้ำแล้วก็ทำให้ succulent เรา เอ่อ เอ่อ กินน้ำได้นะคะ เพราะว่าบนนี้เนี่ยมันไม่มีแดด เอ่อ มันไม่มีดินค่ะเพื่อนๆ นี่แจ็ค you good ฮะ เจ้าแจ็คมันเห่าไม่หยุด ถ้าจับมันนั่งบนเก้าอี้แล้วมันหุบปากเลย ดีไหม เน่เพื่อนๆ เป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นเปล่านี่ เดี๋ยวก่อนไปหาไม้มาเติมอีกนิดนึงก่อนนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ใกล้ความจริงแล้ว นี่ Natalie ไปหาต้นไม้ เอ่อ หาไอ้ ไอ้ที่มันออกมีสีแดงๆมาแซม เพื่อจะได้ให้มันมีสีสันเนี่ย แซมไปตามนี้เลย นี่ใกล้ความจริงแล้ว นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยู่นะ ก็เอาใช้ Natalie ใช้ไม้ใช้ตะเกียบนำเข้าไปก่อน แล้วก็เพื่อที่จะให้ เอ่อ กาวมันเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม แค่นี้แหละ นี่ส่วนพวกลูก เอ่อ หญ้าอะไรพวกนี้เนี่ย Natalie ไม่ได้ติดกาวนะ ก็เอาวางวางทับๆไปประดับไปเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วมัน มันเป็นง่ายเดี๋ยวมันก็งอก ถ้ามันตายก็ตายไปเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะ นี่ใกล้ความจริงแล้ว นี่ก็เสร็จแล้วแค่นี้ ทีนี้อันนี้เนี่ยมัน เอ่ Pumpkin มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันสีมันกลืนกับกับดอกไม้ไง แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฮาโลวีนเนี่ยมันจะมี pumpkin สีออกส้มๆนะเพื่อนๆ เห็นไหมส้มๆเหลืองๆ Natalie ก็มาทำเดี๋ยวจะใส่ใส่รูปไว้ให้ดูนะเพื่อนๆว่าไอ้ที่ทำของปีที่แล้วมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆ นี่แหละเห็นป่ะสวยงามไหมปลูก succulent บนต้นไม้ ทีนี้ การรดน้ำเนี่ยนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยมันยังสดอยู่ Natalie ไม่รดนะ เพราะว่ากิ่งสดเพิ่งจะตัดมาค่ะ ปล่อยมันเอาไว้อย่างนี้เลยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ไว้ในร่มนะเพื่อนๆไว้ที่ที่โปร่งนะอย่าไปไว้ในมุมมืดนะ หมายถึงว่าว่าถ้าไว้บ้านเราก็ ที่ที่ข้างหน้าต่างให้มันมีแดดเดือดส่องบ้างนะ ให้ที่มันโปร่งๆนะ แต่ห้ามตากแดดนะเพื่อนๆ แล้วก็วิธีการรดน้ำก็คือหลังจากอาทิตย์หรือสิบวันแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอาน้ำ มาหยอดนะ หยอดหยอดใส่ลงไปที่ที่มอสนะเพื่อนๆนะใช้ขวดน้ำอะไรเจาะรูก็ได้หรือว่าใครจะมีอะไรเล็กๆเนี่ยนะคะก็หยอดหยอดลงไปตามโคนมันตามที่ที่มอสนะแล้วก็พยายามอย่าให้ลูกเอ่อ pumpkin เนี่ยมันเปียกถ้ามันเปียกก็เช็ดนิดนึงนะแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากก็คือว่าถ้า pumpkin เอ่อถ้า succulent เอ่อไม้อวบน้ำมันออกดอกนะเออออกเอ่อมันออกรากค่ะมันออกรากนะเพื่อนๆก็ถ้าสมมุติว่ามันเก่าแล้วอ่ะละอันเนี้ยมันจะอยู่ Natalie เคยทำเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักสาม สามเดือนหกเดือนนะบางบางลูกอาจอยู่ได้หกเดือนเลยนะเพราะว่าที่นี่มันอากาศเย็นไงบางที Natalie ไม่ได้รดน้ำเลยเอาไว้ข้างบ้านเนี่ยนะคะมันอยู่ได้ถึงหกเดือนเพียงแต่ว่าตัว pumpkin มันเนี่ยอย่าให้เปียกน้ำเพื่อนๆอย่าให้เปียกน้ำชุ่มหรือว่าแฉะน้ำฝนอยู่ตลอดเวลาอันนั้นนะมันก็มันจะเน่าก่อนนะแล้วก็คือว่าเวลาเราเลือก pumpkin เนี่ยก็ห้ามเลือกลูกที่มันเป็นรูเป็นอะไรนะคะก็ต้องเลือกที่มันสมบูรณ์ไม่มีแผลว่างั้นเถอะนะอันนี้แหละนี่ก็คือเสร็จแล้วเพื่อนๆนะนี่คือการเอ่อปลูก succulent บนลูกฟักทองหรือ pumpkin นะเพื่อนๆเนี่ยสวยงามตามท้องเรื่อง ก็เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้เพื่อนๆให้เพื่อนๆก็ได้ทำเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าทำเป็นของขวัญให้เพื่อนก็ได้ถ้าใครมี succulent เยอะๆนะแล้วก็ตัดมาอย่าง Natalie ช่วงเอ่อเอ่อฮาโลวีนเนี่ย Natalie ทำเงินได้เลยนะอันนี้ Natalie ทำขายแล้วพอทำแล้วโพสต์ลงไปปุ๊บเขาก็จะเอ่อออเดอร์มาเลยบางงานเขาก็ออเดอร์เอาไปวางวางไว้ตามโต๊ะที่เขาจัดฮาโลวีนจัดเลี้ยงอะนะคะวางประดับไว้สวยงามค่ะเพื่อนๆเอาล่ะเพื่อนๆนะอาจจะยืดยาวไปนิดนึงแต่ก็พยายามให้ความรู้เพื่อนๆเต็มที่นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Natalie นะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเอ่อ หาอะไรมาเอ่อให้ความรู้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะอาจจะเดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ Natalie จะมาทำเอ่ออีกคลิปหนึ่งสำหรับการให้น้ำของเอ่อต้น pumpkin อันนี้นะโอเคละไปละไปก่อนนะเพื่อนๆโชคดีทุกคนปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ